อืม ป้าโคตรอร่อยอ่ะ
อืม ก็วันนี้นะครับวันหยุด ไปดูคลิปลุงอ้วนมา อยากกินไปด้วยเลยขาหมูไร้มันนครนายก ขับผ่านประจำเลยแต่ไม่เคยแวะ วันนี้แหละมื้อเที่ยงเดี๋ยวเราเจอกัน ขาหมูหมั่นโถร้านประนอม อุ้ยที่จอดจอดได้ปะ พอดีเลยถ้าจอดแบบตรงๆโอเค เดี๋ยวเจอกันข้างใน อ่ะ
อืม
นี่นะครับมาถึงแล้วนะวันนี้เป็นไงไบร์ทขาหมูไร้มันเดี๋ยวลองก่อนเลย ลองด้วยหมั่นโถก่อนจริงๆเป็นคนที่ไม่ค่อยกินหมั่นโถนะ
แต่ไปกิน
อือหือ
อร่อย
ดีอ่ะ
และข้าวอ่ะ
ขอชิมเนื้อหน่อยที่เขาบอกไร้มันก็คือนี่ เห็นป่ะชั้นมันไม่มีมันมีหนังแล้วก็เนื้อเนื้อเลยอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนะเอาแบบไม่ต้องใส่น้ำจิ้มนะ อืม โคตรดีอ่ะเดี๋ยวลองดูอีกอย่าง นี่ ตำถั่ว หมูกรอบ อืม อืม เยี่ยม